บทเรียนที่ 1 กระบวนการพัฒนาและโครงสร้างการทำงานของเว็บไซต์ สาระการเรียนรู้ สไลด์นี้เป็นเหมือนสารบัญที่บอกภาพรวมของเนื้อหาทั้งหมดที่จะได้เรียนในบทเรียนนี้ โดยประกอบไปด้วยหัวข้อหลัก 8 ข้อดังนี้ 1. ความหมายของเว็บไซต์ 2. ความหมายของเว็บเบราว์เซอร์ 3. ศัพท์ที่เกี่ยวข้อง 4. ประโยชน์ของการสร้างเว็บไซต์ 5. กระบวนการพัฒนาเว็บไซต์ 6. โครงสร้างการทำงานของเว็บไซต์ 7. ส่วนประกอบบนหน้าเว็บเพจ และ 8. ตัวอย่างเว็บไซต์ด้านต่างๆ
ความหมายของเว็บไซต์ สไลด์นี้ให้คำจำกัดความของเว็บไซต์ ว่าคือแหล่งเก็บเว็บเพจที่ผู้ใช้บริการสามารถเลือกดูได้ โดยโครงสร้างเว็บไซต์จะประกอบด้วยเว็บเพจหลายหน้า การเชื่อมโยง หน้าเว็บเพจต่างๆ จะเชื่อมโยงถึงกันผ่านไฮเปอร์ลิงก์ วัตถุประสงค์ส่วนใหญ่สร้างขึ้นเพื่อนำเสนอข้อมูลผ่านคอมพิวเตอร์ ที่จัดเก็บข้อมูลเหล่านี้จะถูกจัดเก็บไว้ในระบบ World Wide Web หรือ WWW
เว็บเบราว์เซอร์ สไลด์นี้อธิบายถึงเว็บเบราว์เซอร์ ซึ่งหมายถึงโปรแกรมที่ใช้ในการเข้าสู่ World Wide Web และเปิดดูเว็บเพจที่เก็บไว้ในเว็บไซต์ต่างๆ พร้อมทั้งยกตัวอย่างเว็บเบราว์เซอร์ที่ได้รับความนิยม เช่น Google Chrome Firefox Microsoft Edge Safari Opera
World Wide Web นิยาม เป็นบริการเครือข่ายใยแมงมุมบนอินเทอร์เน็ต นิยมเรียกสั้นๆว่าเว็บ หรือ WWW ประโยชน์ สร้างขึ้นเพื่ออำนวยความสะดวกให้ผู้ใช้สามารถค้นหาข่าวสารและสารสนเทศต่างๆ ได้ง่ายขึ้น โดยไม่ต้องจดจำคำสั่ง Unix ที่ซับซ้อน
Homepage นิยาม คือหน้าแรกของเว็บไซต์ เปรียบเสมือนหน้าสารบัญของหนังสือ เนื้อหามักจะประกอบด้วยเนื้อหาที่จะเชื่อมโยงไปยังส่วนต่างๆ หรือบอกว่ามีบริการอะไรบ้าง ชื่อไฟล์โดยส่วนใหญ่มักจะบันทึกเป็นไฟล์ชื่อ index.html เสมอ
เว็บเพจ นิยาม คือแต่ละหน้าของเว็บไซต์ องค์ประกอบประกอบด้วยข้อความ รูปภาพ เสียง ภาพเคลื่อนไหว วิดีโอ รูปแบบไฟล์จะบันทึกเป็นไฟล์นามสกุล .html เปรียบเสมือนหน้าแต่ละหน้าของหนังสือ เมื่อนำทุกหน้ามารวมกันก็จะเรียกว่าเว็บไซต์
อินเทอร์เน็ต มาจากคำว่า International Network เป็นระบบเครือข่าย Network ที่เชื่อมโยงเครือข่ายหลากหลายเครือข่ายเข้าด้วยกัน เป็นแหล่งข้อมูลขนาดใหญ่ที่มีข้อมูลในทุกๆด้านทำให้ผู้ที่สนใจสามารถศึกษาค้นคว้า หรือแลกเปลี่ยนความรู้ได้อย่างสะดวกและรวดเร็ว
ชื่อโดเมน นิยามคือชื่อที่ถูกเรียกแทนหมายเลข IP address ที่มาได้มาจากการใช้บริการเว็บโฮสติ้ง เหตุผลเนื่องจาก IP address ที่มีถึง 16 หลักนั้นจดจำได้ยาก จึงมีการนำชื่อที่เป็นตัวอักษรมาใช้แทน เพื่อให้ง่ายต่อการจดจำ
เว็บโฮสติ้งคือรูปแบบบริการที่อนุญาตให้ผู้ใช้บริการสามารถนำเว็บเพจของตนเองมาออนไลน์บนอินเทอร์เน็ตได้ ผู้ให้บริการเรียกว่า HSP ซึ่งเป็นธุรกิจที่นำเทคโนโลยีที่จำเป็นสำหรับงานสร้างเว็บไซต์มาให้บริการ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อให้เว็บไซต์นั้นสามารถมองเห็นได้บนอินเทอร์เน็ต
ประโยชน์ของการสร้างเว็บไซต์ สไลด์นี้สรุปประโยชน์ของการมีเว็บไซต์ไว้ 5 ข้อหลักๆ ได้แก่ 1. ช่วยสร้างภาพลักษณ์ที่ดีให้กับองค์กร 2. ช่วยลดค่าใช้จ่ายในการประชาสัมพันธ์ 3. ส่งเสริมศักยภาพทางด้านธุรกิจ 4. ช่วยขายสินค้าโดยไม่ต้องมีหน้าร้าน 5. ช่วยเป็นที่ปรึกษาของลูกค้า
กระบวนการพัฒนาเว็บไซต์ สไลด์นี้แสดงขั้นตอนในกระบวนการพัฒนาเว็บไซต์ ซึ่งมี 6 ขั้นตอนตามลำดับดังนี้ 1. การวางแผน 2. การออกแบบ 3. การพัฒนา 4. การทดสอบ 5. การปรับใช้ 6. การดูแลและบำรุงรักษา
โครงสร้างตามแนวคิดหลัก สไลด์นี้ระบุแนวคิดหลักที่นิยมใช้ในการจัดโครงสร้าง 2 รูปแบบคือ 1. จัดโครงสร้างตามกลุ่มเนื้อหา คือการจัดกลุ่มข้อมูลตามหัวข้อหรือประเภทของเนื้อหา 2. จัดโครงสร้างตามกลุ่มผู้ชม คือการออกแบบโครงสร้าง โดยคำนึงถึงประเภทหรือความต้องการของผู้ใช้เป็นหลัก
รูปแบบโครงสร้าง สไลด์นี้กล่าวถึงรูปแบบโครงสร้างการเชื่อมโยงของเว็บไซต์ ซึ่งโดยส่วนใหญ่จะมี 4 รูปแบบดังนี้ 1. โครงสร้างแบบเส้นตรง 2. โครงสร้างแบบลำดับขั้น 3. โครงสร้างแบบตาราง 4. โครงสร้างแบบใยแมงมุม
ส่วนประกอบบนหน้าเว็บเพจ สไลด์สุดท้ายนี้ระบุถึงส่วนประกอบสำคัญที่จำเป็นต้องมีอยู่บนหน้าเว็บเพจ 3 ส่วนหลักคือ 1. ส่วนหัวของหน้า มักจะเป็นส่วนบนสุดของหน้าประกอบด้วยโลโก้ เมนูหลัก หรือชื่อเว็บไซต์ ส่วนของเนื้อหา คือส่วนกลางของหน้าเว็บที่แสดงข้อมูลหลัก ส่วนท้ายของหน้า เป็นส่วนล่างสุดมักจะใส่ข้อมูลติดต่อ ลิขสิทธิ์ หรือลิงก์ที่สำคัญอื่น ๆ
จบบทเรียนที่ 1 กระบวนการพัฒนาและโครงสร้างการทำงานของเว็บไซต์